สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดทฤษฎีจำนวนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ให้ a b c d เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า a ลบ b บวก c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบ b บวก c โอเคค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือเขียนคำว่าการพิสูจน์นั่นเองค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือให้ a b c d เป็นจำนวนเต็ม ให้ a b d เป็นจำนวนเต็มสำหรับบรรทัดนี้นะคะก็คือห้ามลืมเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เนื่องจาก a ลบ b บวกกับ c ลบ d เท่ากับ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันเนี่ยเป็นลบ ว่ามันเป็นลบอยู่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะทำให้มันเป็นบวก เรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ก็ได้เท่ากับ a บวกลบ1คูณ b สงสัยกันไหมเอ่ยว่าลบ1คูณ b เนี่ยมันได้เท่ากับลบ b จริงไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันเลย โอเคนะคะ เราต้องการพิสูจน์ว่าลบ1คูณ b เท่ากับลบ b ถูกไหมเอ่ย โอเคค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย การพิสูจน์ เนื่องจากลบ b นะคะ เป็นตัวผกผันการบวกของ b เป็นตัวผกผันของ b ซึ่งถ้าเราอยากให้ลบ b คูณ b เท่ากับลบ b นะคะ มันเท่ากัน ก็แสดงว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผกผันของ b เหมือนกัน งั้นแสดงว่าลบ1คูณ b ก็ต้องเป็นตัวผกผันของ b ถูกไหมคะ โอเค เราก็เขียนไปเลยนะคะว่าลบ1คูณ b เป็นตัวผกผันการบวกของ b แล้วลบ1คูณ b เนี่ยเป็นตัวผกผันของ b จริงไหม เราพิสูจน์ได้จากว่าลบ1คูณ b บวก b เนี่ยมันได้เท่ากับ0ไหม ถ้าได้เท่ากับ0แสดงว่าลบ1คูณ b เนี่ยเป็นตัวผกผันของ b โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เนื่องจาก โอเคนะคะ เนื่องจาก ลบ1คูณ b บวก b ได้เท่ากับ นักเรียนเห็นอะไรไหม b กับ b เหมือนกัน เราสามารถดึงตัวร่วมได้ก็จะได้ b คูณอยู่กับลบ1ตัวหน้าก็จะได้ลบ1ตัวหลังก็จะได้บวก1ถูกไหมคะ ก็จะได้ b ลบ1บวก1ก็จะได้0 b คูณ0จะได้เท่ากับ0จริงไหม ข้อนี้เราไม่เชื่อนะคะว่า b คูณ0เนี่ยได้0จริงไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องไปพิสูจน์ค่ะ โอเค ต่อไปเราจะพิสูจน์ว่า b คูณ0เนี่ยได้0จริงไหม เรามาเริ่มกันเลย ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ ให้ a เป็นจำนวนเต็ม การพิสูจน์ ให้ a คูณ0เท่ากับ a คูณ0บวก0ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัจพจน์ค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องเชื่อนะคะ โอเคค่ะ a คูณ0บวก0 a คูณ0บวก0นะคะ ก็จะได้ a คูณ0บวกกับ a คูณ0ก็จะแจกแจงเข้าไปนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ซึ่งในระบบจำนวนเต็มเนี่ย มี0เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ในระบบจำนวนเต็ม เดี๋ยวครูขอขยับนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยขยับก็ได้ตอนเสร็จ ในระบบจำนวนเต็ม มี0เพียงจำนวนเดียวเท่านั้น คุณไม่เอ่ยว่าคำนี้คืออะไร uniqueness นั่นเองค่ะ ที่ x บวก0เท่ากับ0สำหรับทุก x ด้วยนะคะสำหรับทุก x ที่เป็นจำนวนเต็ม เอามาเริ่มกัน การพิสูจน์ สมมุตินะคะ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ที่ x บวก y เท่ากับ x สำหรับทุก x ด้วยนะคะทุกคน ทุก x ที่เป็นจำนวนเต็ม เนื่องจาก 0 บวก y เท่ากับ 0 และ 0 บวก y เท่ากับ y เพราะฉะนั้น y จะได้เท่ากับอะไรคะ นักเรียนดูสมการนี้กับสมการนี้ y ก็จะได้เท่ากับ y เท่ากับ 0 บวก y ซึ่ง 0 บวก y ตัวนี้เนี่ยก็ได้เท่ากับ 0 เหมือนกัน ดังนั้นแสดงว่า y เนี่ยเท่ากับ 0 โอเค งั้นเราก็จะสรุปข้อนี้ได้ เดี๋ยวครูขอเลื่อนตรงนี้ลงนิดนึงนะ โอเค ได้ y เท่ากับ 0 นะคะ ดังนั้น เนื่องจาก เอกลักษณ์ การบวก มีเพียง จำนวนเดียว คือ 0 ดังนั้น a คูณ 0 ก็จะได้เท่ากับ 0 ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะคะว่า a คูณ 0 เนี่ยได้ 0 จริง แสดงว่าตัวนี้ b คูณ 0 ก็จะได้เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ โอเค งั้นเราก็จะมาทำโจทย์ข้อนี้ต่อนะคะ ก็คือเราไปพิสูจน์กันมาแล้วนะคะว่าลบ1คูณ b เนี่ยได้เท่ากับลบ b จริง โอเค เรามาต่อกันเลย แสดงว่าพจน์หลังก็จะได้ c บวกกับลบ1คูณกับ d เช่นเดียวกับลบ1คูณ b ด้านหน้านะคะ โอเค เมื่อได้อย่างนั้นนะคะ ก็มาต่อกันเลย ก็จะได้ a บวกลบ1คูณ b บวกกับ c บวกลบ1คูณ d ตอนนี้ก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองค่ะ ต้องมีวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่งถูกไหม โอเคบรรทัดต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหมู่เหมือนเดิมก็คือเราจะใส่วงเล็บตรงนี้กับ ตรงนี้ จะได้ a บวก ลบ1คูณ b บวก c ใส่วงเล็บให้ ลบ1คูณ d อันนี้เป็นวงเล็บใหญ่ ก็ใช้เป็นวงเล็บนี้ดีกว่าเนาะ ตัวนี้ก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่เหมือนกันนะคะ โอเค บรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะสลับที่ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็จะได้ a บวก ทุกคนลืมเปลี่ยนสีปากกา a บวก c ลบ1คูณ b บวกลบ1คูณ d จะใช้สมบัติการสลับที่นั่นเองค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็น a บวก c ลบ1คูณ b บวกกับลบ1คูณ d ใช้เป็นการเปลี่ยนหมู่นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะใส่วงเล็บของสองตัวนี้ไปนั่นเอง สมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะได้ a บวก c แล้วก็จะเปลี่ยนหมู่ให้ตัวนี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็บวกกับตัวนี้ที่อยู่ด้วยกัน จะได้ลบ1คูณ b บวกลบ1คูณ d ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่เหมือนกันนะคะทุกคน บรรทัดต่อไปก็จะได้ a บวก c บวกกับ เห็นอะไรไหมที่มันเหมือนกันลบ1กับลบ1เราสามารถดึงออกมาได้ ก็จะได้เป็นลบ1คูณกับ b บวก d ก็จะได้เท่ากับ a บวก c แล้วก็บวกเจอลบก็จะได้ลบ จริงไหม อ่ะเรามีคำถามอีกแล้วว่าจริงไหม ถ้ามีคำถามแสดงว่าต้องไปพิสูจน์ โอเค เรามาพิสูจน์กัน ว่าลบเจอบวกเนี่ย มันได้ลบจริงไหม โอเค มาพิสูจน์กันเลย ลบ ลบเจอ ลบได้ ลบเจอบวกได้ลบ อ่ะ มาพิสูจน์กันเลย การพิสูจน์ให้ A เป็นจำนวนเต็ม เนื่องจากลบ ab เป็นตัวผกผัน การบวกของ ab แสดงว่าลบ a คูณ b เป็นตัวผกผัน การบวกของ ab จริงไหม แสดงว่าเราต้องพิสูจน์ว่าลบ a b บวก ab เท่ากับ0ไหม ถ้าเท่ากับ0แสดงว่ามันเป็นตัวผกผัน ถ้าไม่เท่ากับ0แสดงว่าไม่เป็น โอเค มาพิสูจน์กันเลย ลบ a คูณ b บวก ab เท่ากับ เห็นอะไรไหมที่มันเหมือนกัน b กับ b สามารถดึงตัวร่วมออกมาได้เป็น b คูณกับลบ a บวก a ได้เท่ากับ b ลบ a บวก a ก็จะได้เท่ากับ0ซึ่ง b คูณ0ได้เท่ากับ0เราพิสูจน์มาแล้วนะคะว่า b คูณ0เนี่ยได้0ดังนั้นเราก็จะสรุปเลย ดังนั้นลบ a คูณ b เป็นตัวผกผัน การบวกของ ab แต่ตัวผกผัน มีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้น เดียว คือลบ a เท่ากับลบ a b งั้นเราสำหรับข้อนี้เราก็พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าลบเจอบวกเนี่ยได้ลบ แสดงว่าตรงนี้เราก็สามารถเชื่อได้ บวก บวกเจอลบก็ต้องได้ลบนั่นเองก็จะเป็น b บวก d อ่ะ ตรงกับที่โจทย์ต้องการไหม ตรงหรือยัง ตรงแล้ว ถ้าตรงแล้วเนี่ย เราสามารถเขียนสรุปได้เลย สรุปว่า ดังนั้น a ลบ b บวก c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบ b บวก d โอเค จบกันไปแล้วนะคะกับข้อแรก